สวัสดีนะครับ ผมโดม ณัฐรัฐนะครับ ก็วันนี้ก็ได้ออกซิงเกิลใหม่นะครับเพลงหนัง เป็นเรื่องราว ประวัติศาสตร์ขนางฮอป่าซาไก่นะครับ ที่ได้เข้าไป เป็นมหาดเล็กในวังหลวงนะครับ สมัยพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ห้านะครับ ซึ่งเป็นประวัติศาสตร์ที่หลายคนยังไม่เคยรู้นะครับ ได้เข้ามาในวงการ บันเทิง ช่วงแรก จบม หก นะครับ โรงเรียนหันเทานะครับ ซึ่งปีนี้หันเทาก็ครบ หกสิบ ปีนะครับ โรงเรียนมัธยมปลายนะครับ วันนี้ก็ใส่เสื้อมาหน่อย หลังจากที่จบหันเทาก็ได้ขึ้นไป กรุงเทพนะครับ ก็ได้เข้าสู่วงการบันเทิง ตอนนั้นก็เป็นแค่ตัวประกอบ เป็นตัวประกอบของเพลง ของเอกชัย ตอนนั้นไม่รู้จักเอกชัย ฉิมพะวงศ์เลยนะครับ ตอนนั้นเป็นเอกชัยฉิมพะวงศ์ยังไม่รู้จัก แล้วก็นั่งรถไปคันเดียวกัน กับเอกชัย แล้วก็ไปแสดง เอ็ม วี เพลง ผู้ชนะสิบทิศนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นอีกประมาณ สามสี่ ปี ผมก็ได้เข้าไปทำงานเบื้องหลังของวงการบันเทิงที่ค่าย ดาราวิดีโอนะครับ ก็ไปอยู่หนังเจ้า แล้วก็ได้เจอกับพี่เอกชัย อีกครั้งหนึ่งช่วงนั้นนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยได้พูดกันเท่าไหร่ไม่สนิทนะครับ ก็ชื่นชอบชื่นชม แล้วก็ช่วงที่ อยู่ที่ดาราวิดีโอครับ ผมก็ได้ เป็นเบื้องหน้าด้วย เบื้องหน้าแสดงเป็นก็เรียกว่า stand-in นะครับ ทั้งหนังเจ้า ทั้ง คิวบู๊ต่างๆนะครับ ส่วนมากเป็นหนังเจ้า แล้วก็ได้มาบันทึกละคร บันทึกช่วงนั้นก็จำได้ว่ากิ่งไผ่ปอกผีฟ้านะครับ แล้วก็อีกหลายเรื่องนะครับ ผมอยู่ที่ดาราวิดีโอนะครับ ประมาณ แปด ปีนะครับ ซึ่งช่วงนั้นดาราที่เป็นพระเอกนางเอกช่วงนั้นก็สุวนันท์สอนราม นะครับ ก็หลายคนตอนนี้ก็เป็นตัวพ่อไปหมดแล้ว ช่วงที่ได้ทำงานที่นั่นก็ได้เจอศิลปินหลายคนนะครับ เห็นว่าผมมีความสามารถในการเขียนเพลงก็แนะนำนะครับ แนะนำเข้าไปเขียนเพลงก็เริ่มศึกษาการเขียนเพลง ได้เรียนรู้กับอาจารย์ ประจวบวงวิชานะครับ เจ้าของ ผลงานที่เขียนเพลงก็ทหารใหม่ไปกอง ก็อาจารย์สวัยไฟดำอาจารย์สมานโลต้านะครับ ก็ได้ศึกษาวิธีวิธีการเขียนเพลง ก็เขียนเพลงให้เพื่อนที่อยู่ในกองถ่ายออกอัลบั้มใหม่ตอนนั้น หลังจากนั้นนะครับก็ได้เขียนเพลงมาเรื่อยๆ เมื่อกลับมาอยู่บ้านก็ได้เขียนเพลงเกี่ยวกับ กิจกรรมต่างๆ เพลงมาร์ชเพลงแหล่เพลงเกี่ยวกับกิจกรรมชุมชนได้ทำละครอะไรนะครับ ก็ได้เรียนรู้มาจาก ดาราวิดีโอก็สามารถทำได้ แล้วก็ศิลปินนักร้องใต้หลายคนที่ร้องนะครับ ที่ขับร้องเพลงของผมนะครับ ช่วงนั้นก็มี พี่ชัดชัยพี่หวนชัดชัยมงคลทองก็เคยร้องสำลีศรีวิชัยแล้วก็ศิลปินอีกหลายท่านนะครับ บังเอิญช่วงโควิดนะครับประมาณ สองสาม ปีแล้ว ที่ผ่านมาก็ได้เขียนเพลงให้ หลายคนร้องแล้วก็ศิลปินหลายคนเขาก็ไม่มีเวลาว่างที่จะมาร้องหรืออาจจะมีปัญหาในการที่จะเข้าใกล้กันนะครับก็เลยคิดว่าเออน่าจะมาร้องเองเพื่อที่จะไม่ให้ศาสตร์จุดนี้ของตัวเรามันหายไปนะครับก็ได้เรียนรู้นะครับจากอาจารย์ประยุทธ์ยอดมณี อ่าแล้วก็น้องปานนะครับน้องปานก็ร้องเพลงแหล่เพลงอะไรที่ผมเขียนให้เยอะครับน้องปานนี่เป็นนักร้องนำวงเสกะ ร่วมกับน้องแอล ช่วยร้องเพลงที่เขียนให้ชุมชนหลายเพลงนะครับสำลีศรีวิชัยนะครับผมก็เขียนเพลงให้เขาด้วย เขาก็ได้แนะนำการร้องการอะไรต่างๆได้พัฒนาการร้องเพลงมา สองสาม ปี เล่าเรื่องต่างๆมาในบทเพลงหลังจากที่ได้นำเสนอแบบ วี ที อาร์ แล้วก็แบบละคร นะครับซึ่งผมก็สามารถ ตัดต่อนะครับถ่ายทำตัดต่อได้หมดในจุดนี้ เรียบเรียงเสียงประสานอย่างเดียวในชุดนี้นะครับก็อาจารย์ออสสอนชัยนะครับซึ่งท่านก็ได้เรียบเรียงเสียงประสานเพลงแหล่ให้ศิลปิน หลายท่านนะครับที่ผมเขียน ผมก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ที่เคยสั่งสอนหลายท่านนะครับให้ได้ เขียนเพลง เป็นได้ร้องเพลงได้นะครับก็ตั้งแต่อยู่กรุงเทพครับซึ่งเริ่มต้นตั้งแต่ปีประมาณปีสามเจ็ดอาจารย์สวัยไฟดำอาจารย์สมานโลต้าอาจารย์ประจวบวงชา นะครับแล้วก็กลับมาที่นี่ก็มีน้องป่านเสกัดสำลีแล้วก็ อาจารย์ประยุทธ์นะครับแล้วก็อาจารย์ออสนะครับท่านก็ได้ ช่วยให้เพลง มีอรรถรสยิ่งขึ้นนะครับคิดว่าจะนำเรื่องราวต่างๆนะครับต่างมาถ่ายทอดในบทเพลงติชมเพลงขนังนะครับตอนนี้คิดว่าน่าจะถึงเวลาที่จะทำอย่าง จริงจัง เพื่อที่จะ ให้ได้ผลงานออกมา เทียบเท่าแล้วก็สู้กับ ตลาดได้ในเพลงที่สนุกสนานนะครับคิดว่าจะออกมาเรื่อยๆความดังไม่มุ่งเน้นเท่าไหร่นะครับถ้ามีโอกาสก็ดีแต่อยากจะรักษามาตรฐานคุณภาพนะครับเพื่อที่จะให้ออกมาสมบูรณ์ เป็นมาตรฐานและก็เป็นอีกทางเลือกของ การฟัง ในบทเพลงลูกทุ่ง แบบปากใต้คนใต้ๆอย่างพวกเราคนปากใต้อย่างพวกเราที่จะให้คนภาคอื่นได้ฟังอย่าง เข้าใจได้นะครับโดย เน้นอัตลักษณ์วัฒนธรรมและวิถีคนปากใต้เข้าไปถ่ายทอดในบทเพลง จะ ได้ทำ เอ็ม วี ในโอกาสต่อไปนะครับเดี๋ยวจะได้รับชมรับฟังกัน ขอบคุณอีกครั้งครับ